อัตตาคือตัวกรรม ส่วนอนัตตานั่นคือความจริงนะฉะนั้นก็ <coughs> จะให้มุมมองอีก มุมมองหนึ่งนะในการ พิจารณาถึงเรื่องของกรรมนะซึ่งก็เล่าให้ฟังจนถึงมา ช่วง อี พี ที่แล้วเนี่ยคือ เราปฏิบัติ หรือว่าการแก้กรรมใน ในชีวิตประจำวัน <coughs> นะคราวนี้เนี่ย คนก็ยังทำไม่ได้ได้มากขนาดนั้นหรอกไม่สามารถจะทำได้ในชีวิตประจำวันแม้แต่หลวงพ่อเองที่ทำมาอยู่หลายหลายพรรษาเนี่ยก็ยังต้องพยายามที่จะทำให้มัน ให้มัน เข้ารูปเข้ารอยแต่ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น เราพยายามจะไปบังคับมันอ่ะมันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นอนัตตา <laughs> เออ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจ เบื้องต้นก่อนแล้วคราวนี้พอปฏิบัติแล้วถึงจะเข้าใจได้ลึกซึ้งว่า มันเป็นอนัตตา คือมันเป็นของมันอย่างนั้น เราไปบังคับมันไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนหรือเป็นเป็นอุปนิสัยของมันน่ะ คือไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงลิงให้มันเป็นทำลิงให้มันเป็นคนได้หรือว่าสอนหมาให้มันพูดได้เหมือนคนได้แต่ว่าจะทำให้มันมันเชื่องหรือว่าให้มัน เอ่อให้มันมาใช้งานใช้ประโยชน์นี้ได้ อันนี้คือความหมาย อ่าคราวนี้เนี่ยอ่าเป็นมุมมองที่ขั้นอาจจะลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าจะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมควรที่จะ ทำความเข้าใจนะ ถ้าหากว่าไม่ทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ย คุณอาจจะไปวนอยู่กับไอ้พวก เขาเรียกว่าไปตัวหนังสือหรือว่าไอ้ เขาเรียกว่าความคิดในเชิงว่าจะต้องทำมันจะต้อง <laughs> ทำมันให้ได้อะไรเงี้ย เอ่อเราจะต้องฆ่ากิเลสเราจะต้องปรับเราต้องปฏิบัติธรรมเราต้องบรรลุธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้เลยเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ คือเมื่อคุณปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณจึงจะเข้าใจในสิ่งนี้นะไอ้นี้ก็ลองเล่าไว้สำหรับเผื่อผู้ที่ปฏิบัติไปแล้วแล้วเข้าไปเข้าไปเจอ <laughs> เข้าไปเจอแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะอันนี้ อ่าคำว่าอัตราเนี่ยอัตตาอัตตาเนี่ยที่ที่เราว่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของ อ่าการเป็นตัวเราที่ว่าเราบังสามารถบังคับได้เช่นบังคับแขนบังคับมืออยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เราสามารถบังคับได้อย่างเงี้ยเนี่ยเรารู้ ถึงรู้สึกว่ามันเป็นเรามันเป็นอนัตมันเป็นอัตตา ศัพท์คำว่าอัตตากับคำว่าอนัตตามันไม่ได้ตรงข้ามกันนะ มัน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 แปลไปคนละอย่างมันมันมันแปลเป็นสิ่งเดียวกันด้วยซ้ำไป <laughs> คือหมายถึงว่าอัตตาเนี่ยมันเป็นมันก็อัตโน